สวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Doctor. Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับวู้ฮู้ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องที่ค่อนข้างที่จะซีเรียสนิดนึงครับนั่นคือถ้าใครก็ตามนะครับมีอาการแบบที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังนี้นะครับทุกๆวันนะครับระวังฟอกไตตลอดชีวิตนะครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับสำหรับท่านที่มีเวลาน้อยผมขออนุญาตให้ท่านกระโดดไปที่ 1 นาทีสุดท้ายครับ1นาทีสุดท้ายผมสรุปไปให้แบบสั้นมากๆนะใครชอบสั้นๆนะไปที่1นาทีสุดท้ายเลยนะครับส่วนท่านที่พร้อมแล้วเราไปลุยพร้อมๆกันดีกว่านะครับ คือเบื้องต้นนะครับสำหรับเรื่องของโรคไตเนี่ยต้องบอกเลยว่าคนเป็นกันเยอะมากๆนะครับผมผ่าตัดเส้นเลือดฟอกไตเนี่ยปีหนึ่งแบบเยอะมากๆเลยนะครับก็คือต้องฟอกไตตลอดชีวิตเนี่ยเยอะมากๆและโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะมีอาการที่ผมพูดถึงนี่แหละนะครับเบื้องต้นเราจะควรจะต้องทราบก่อนครับว่าไตของเราเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับแบ่งเป็น3หน้าที่ใหญ่ๆแล้วกันเอาแบบง่ายๆอันดับแรกก็คือควบคุมสารน้ำในร่างกายให้น้ำในร่างกายเนี่ยเหมาะสมไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปถ้ามากเกินไปบางทีน้ำท่วมปอดหัวใจวายนะครับ อันตรายถึงตายเช่นกันนะครับอันที่2คือควบคุมความดันนะครับควบคุมความดันนี่สำคัญมากนะครับถ้าไตเรามีปัญหาความดันเราจะมีปัญหาแน่นอนนะครับและยังไม่พอครับยังช่วยทำให้ตัววิตามินดีที่เราได้รับจากแสงแดดเนี่ยนะครับทำงานได้ดีดังนั้นไตไม่ดี มีปัญหาแน่นอนครับเรื่องวิตามินดีเรื่องฮอร์โมนต่างๆมีปัญหาแบบสุดๆนะครับและอันที่3สำคัญสุดๆครับนั่นก็คือการล้างสารพิษจากเลือดนะครับบางคนบอกเฮ้ยไม่ได้กินยาพิษนี่ทำไมถึงมีสารพิษคือทุกอย่างที่เรากินเข้าไปนะครับถ้ามันสะสมในตัวเราแม้จะเป็นอาหารที่มีประโยชน์มากๆก็ตามนะครับมันก็จะกลายเป็นพิษไม่ว่าจะเป็นโพแทสเซียมไม่ว่าจะเป็นสารอาหารต่างๆนะครับฟอสฟอรัสเอยอะไรเอยแม้แต่วิตามินก็ตามนะครับถ้าเราขับออกมาไม่ได้ร่างกายเนี่ยไตขับออกมาไม่ได้รับรองมีปัญหาแน่นอนนะครับ และสิ่งที่ทำให้เกิดภาวะไตเสื่อมนะครับอันดับต้นๆเลยเรียกว่าสำหรับผมมันเป็นอันดับหนึ่งเลยก็คือภาวะ diabetic nephropathy ก็คือภาวะเบาหวานลงไตนั่นเองครับที่มักจะต้องทำให้คนไข้หลายๆคนที่ผมเนี่ยผ่าตัดเส้นฟอกไตตลอดชีวิตเนี่ย รู้สึกเศร้าใจมากๆก็คือเป็นเบาหวานและเป็นโดยไม่รู้ตัวนะครับพอมาอีกทีคือไตเสื่อมไปหมดแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเรารู้อาการนำก่อนนะเราก็สามารถที่จะป้องกันได้และอาการนำนั้นก็คือ การปัสสาวะตอนกลางคืนหรือที่เรียกว่า nocturia นั่นเองนะครับการ nocturia นะครับการปัสสาวะบ่อยๆตอนกลางคืนเนี่ยนะครับ แบบไหนที่เรียกว่าบ่อยเอาง่ายๆว่า1ครั้งเนี่ยยังไม่เรียกว่าบ่อย2ครั้งเนี่ยคือขีดจำกัดแล้วถ้าเกิน2ครั้งคือคืนหนึ่ง3ครั้ง4ครั้ง5ครั้ง6ครั้ง7ครั้งแบบนี้มีปัญหาแน่นอนนะครับคราวนี้ถ้าเราตรวจแล้วมันมีเกิน3ครั้งนะครับตั้งแต่3ครั้งขึ้นไปเนี่ยผมแนะนำว่าท่านต้องไปตรวจสิ่งที่ผมแนะนำให้ตรวจมีอยู่3อย่างนะครับ1คือค่าการทำงานของไตนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าที่เขียนว่า BUN creatinine และสุดท้ายคือตัว GFR นะครับ GFR คือค่าการกรองของไตนะครับถ้าต่ำๆเลยต่ำกว่า50นี่ถือว่าไม่โอเคมากๆนะครับไม่โอเคมากๆนะครับอันที่2คือค่าน้ำตาลสะสมในเลือดนะครับไม่ใช่แค่ค่าน้ำตาลปกตินะต้องเป็นค่าน้ำตาลสะสมในเลือดนะครับซึ่งมีชื่อว่าฮีโมโกลบิน A1C อันนี้จะบอกได้เลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราเสี่ยงเบาหวานหรือเป็นเบาหวานแล้วหรือยังนะครับแบบชัดๆชัดเจนนะครับและอันที่3ครับคือการตรวจปัสสาวะดูว่ามีโปรตีนรั่วในปัสสาวะหรือเปล่านะครับอันนี้นะครับเมื่อใดก็ตามนะครับที่ท่านมีภาวะปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนผมแนะนำนะครับให้ท่านตรวจ3อย่างนี้นะค่าไตนะครับค่าน้ำตาลสะสมในเลือดนะครับแล้วก็ตัวปัสสาวะดูว่ามีโปรตีนหรือเปล่านะครับดูซิมีอะไรแล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะครับถ้าท่านตรวจพบว่าไตของท่านเริ่มเสื่อมนะครับค่ากรองไตอาจจะต่ำกว่า 50% นะครับหรือว่าจริงๆต่ำกว่า 70 เนี่ยก็เริ่มต้องดูแลตัวเองแล้วนะครับหรือมีน้ำตาลสะสมสูงเช่นแบบ7 8 9 บางคนแบบเยอะมากอ่ะ ซึ่งถามว่าป้องกันได้ไหมป้องกันได้นะครับแนะนำอย่างนี้ครับผมแนะนำวิธีป้องกัน5อย่างนะจำไว้เลยนะวิธีป้องกัน5อย่างนะครับอันดับแรกคืออาหาร ผมแนะนำให้ท่านทานอาหารแบบ low carb diet คือแป้งต่ำน้ำตาลต่ำทานไขมันดีเพิ่มขึ้นทานโปรตีนธรรมชาติเพิ่มขึ้นชัดเจนนะครับโปรตีนธรรมชาติไม่ใช่โปรตีนเสริมไม่ใช่โปรตีนชงต่างๆนะครับคนละเรื่องกันนะครับอันที่2นะครับคือการทำ intermittent fasting อย่างถูกต้องนั่นคือการพักการทานอาหารนะครับไม่ใช่การอดอาหารต้องทำให้ถูกต้องนะครับอันที่3นะครับหยุดอาหารเสริมทุกชนิดนะครับหยุดโปรตีนก่อน หยุดอาหารเสริมทุกชนิดเลยนะครับหยุดอาหารเสริมทุกชนิดนะครับที่ไม่จำเป็น นะครับคืออะไรก็ตามที่มันเสริมอ่ะมันก็คือไม่จำเป็นทั้งนั้นแหละนะครับในตอนนี้ถ้าไตท่านเริ่มไม่ดีแล้วพวกอาหารต่างๆหรือวิตามินอะไรแปลกๆพิสดารที่เขามาโฆษณาผมแนะนำให้ท่านหยุดก่อนนะครับอันที่4ครับให้ดื่มน้ำสะอาดเนี่ยอย่างน้อยวันหนึ่งสัก2ลิตรน้ำสะอาดก็อาจจะเป็นน้ำแร่นะครับไม่ต้องเป็นน้ำวิตามินน้ำอะไรทั้งสิ้นนะขอเป็นน้ำเปล่าอุณหภูมิห้องก็ได้เย็นก็ได้อุ่นก็ได้อย่างน้อยเนี่ย8แก้วต่อวันหรืออาจจะสัก2ลิตรแล้วกันง่ายๆนะครับหยุดน้ำหวานหยุด น้ำอะไรก็ตามที่เขียนว่า0แคลแล้วใส่สารทดแทนความหวานก็ไม่เอาทั้งสิ้นน้ำมีรสหวานเนี่ยไม่เอาเลยนะครับนี่คือข้อ4นะครับและข้อ5คือให้ทานโปรตีนที่มาจากธรรมชาติเท่านั้นนะครับไม่เอาโปรตีนที่เป็นแบบผงชงหรือโปรตีนที่แบบผ่านกรรมวิธีต่างๆนะครับแล้วก็หยุดพวกอาหารที่เป็น processed food อาหารกล่องต่างๆนะครับหรือว่าอาหาร junk food อันนี้ก็จะดีขึ้นนะครับอันนี้ก็คือ5อย่างนะที่จะช่วยนะครับให้ไตเรากลับมาดีได้โอเคนะลองเอาไปทำกันดูนะครับคราวนี้ผมขออนุญาตสรุปนิดนึงนะครับสำหรับอาการแรกนะครับอาการแรกเลยนะครับที่ต้องระวังนะครับถ้าเกิดมีแล้วเนี่ยอาจจะต้องฟอกไตตลอดชีวิตนะครับนั่นก็คือการปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามท่านปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนตั้งแต่3ครั้งขึ้นไปแนะนำให้ไปตรวจค่าการทำงานของไตค่าน้ำตาลสะสมในเลือด ดูว่าปัสสาวะมีโปรตีนรั่วหรือเปล่านะครับหลังจากนั้นถ้ามันเริ่มมีค่าผิดปกติแนะนำอย่างนี้ครับว่า5ข้อนะ 1ทานอาหารแป้งต่ำ low carb diet หรือ healthy ketogenic diet อันที่2ทำ intermittent fasting อย่างที่ถูกต้องอันที่3นะครับหยุดอาหารเสริมทุกชนิดที่ไม่จำเป็นนะครับจริงๆอาหารเสริมมันก็ไม่จำเป็นสำหรับคนที่สุขภาพดีอยู่แล้วนะครับอันที่4คือดื่มน้ำสะอาดนะครับอย่างน้อยวันละ2ลิตรน้ำหวานน้ำ zero cal น้ำที่มีสารทดแทนความหวานไม่เอาทั้งสิ้นนะครับและข้อ5นะครับให้ทานแต่โปรตีนธรรมชาติโปรตีนเสริมโปรตีนที่ผ่านกรรมวิธีไม่เอาและลดอาหารที่เป็นกล่องหรือว่าอาหาร junk food นั่นเองนะครับโอเคลองเอาไปใช้กันดูครับสวัสดีครับบ๊ายบาย